6 สิ่งที่แม่ค้าออนไลน์ไม่รู้มีสิทธิ์เพจปลิว ช่วงหลังนี้ Facebook มีการปรับกฎใหม่ แม่ค้าออนไลน์หลายคนมียอดคนติดตามเป็นล้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพจหายไปในข้ามคืน เพียงเพราะไม่รู้กฎข้อห้ามนี้ ถ้าไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น คุณต้องฟังคลิปนี้ให้ดีๆ 1. ห้ามโพสต์สลิปส่งสินค้า แม่ค้าออนไลน์ที่ทำการโพสต์แท็กไปรษณีย์หรือบริการขนส่งต่างๆ แนะนำให้ลบโพสต์นั้นๆ ออกจากเพจด้วย เพราะเป็นการกระทำละเมิดสิทธิ์หากสนทนาผ่าน inbox ที่เป็นแชทส่วนตัว แล้วส่งแท็กไปรษณีย์เป็นรายบุคคลสามารถทำได้ 2. ห้ามโพสต์แชทที่คุยกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาใน inbox ใน Facebook หรือ inbox ทางไลน์เพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล 3. ห้ามโพสต์สลิปการโอนเงิน สลิปการโอนเงินเป็นการเปิดเผยชื่อนามสกุลของลูกค้าและข้อมูลนี้สามารถนำไปติดตามแกะรอยที่อยู่ของคนนั้นได้ 4. ห้ามแจ้งเลขพัสดุที่หน้าเฟซหรือหน้าเพจ เลขพัสดุเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นอกจากเพจจะปลิวแล้ว ก็จะโดนปิดกั้นการมองเห็น เพราะถือว่าเป็นโพสต์ที่ไม่ได้มาตรฐาน 5. ห้ามลงรีวิวก่อนหลัง แม่ค้าออนไลน์หลายคนลงรีวิวก่อนหลัง เปรียบเทียบโดยเฉพาะแม่ค้าขายอาหารเสริม เครื่องสำอาง และสินค้าดูแลผิว เนื่องจากรีวิวก่อนนั้น เป็นภาพที่มองแล้วให้ความรู้สึกที่ไม่ดีกับผู้อื่นที่พบเห็น Facebook จึงออกกฎห้ามในข้อนี้ 6. ห้ามแคปรีวิวแชทลูกค้า แชทลูกค้าถือว่าเป็นที่นิยมของเหล่าแม่ค้าออนไลน์มากๆ มักนำมาทำรีวิวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่หากในรีวิวนั้นมีชื่อหรือรูปโปรไฟล์ด้วย ถือว่าผิดกฎ แต่หาก crop เฉพาะข้อความมาตกแต่งใหม่นั้น สามารถทำได้ไม่ผิดกฎ กว่าจะปั้นธุรกิจของเรามาได้ขนาดนี้ เราใช้ทั้งเวลา แรงกาย แรงใจและแรงเงินมากมาย มันคงไม่เป็นการดีแน่ๆ หากทุกสิ่งที่สร้างมาพังทลายไปกับมือเพียงแค่เราทำผิดกฎทุกอย่างก็หายไปในพริบตา